อาการหลงๆลืมๆเนี่ยพบได้บ่อยในผู้สูงอายุนะคะ แล้วเราจะทำยังไง มีวิธีป้องกันไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ผู้สูงอายุกับอาการหลงๆลืมๆเป็นของคู่กันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนท่าบริหารสมองอย่างง่าย กระตุ้นความทรงจำป้องกันอัลไซเมอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 ท่าโป้งก้อย ชูมือขึ้นมาสองข้างนะคะ ข้างหนึ่งทำท่านิ้วโป้ง อีกข้างทำท่านิ้วก้อย จากนั้นทำสลับกันแบบนี้นะคะ โป้ง ก้อย โป้ง ก้อย โป้ง ก้อย ทำอย่างน้อยท่าละ10ครั้งนะคะ ท่าที่2นะคะ ท่าจีบ L มือข้างหนึ่งทำท่าตัว L อีกข้างหนึ่งทำรูปจับจีบ สลับกันนะคะ จีบ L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  ทำอย่างน้อยท่าละ10ครั้งนะคะ ท่าที่3นะคะ ท่าจับจมูกจับหู มือข้างหนึ่งจับจมูก มืออีกหนึ่งข้างอ้อมไปจับหูนะคะ ทำพร้อมกันนะคะ จากนั้นสลับกัน จะมีทริคนะคะ ในทุกครั้งที่ทำท่า มือข้างที่จับหูจะต้องอ้อมไปอยู่ด้านนอกเสมอ ทำพร้อมกันนะคะ ทำทั้งหมดอย่างละ10ครั้งค่ะ ถ้าบริหารต่างๆเหล่านี้แนะนำให้ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยวันละ 1-2 ครั้ง หรือไว้ทำเป็นกิจกรรมยามว่างได้ค่ะ ยิ่งทำบ่อยยิ่งป้องกันอาการอัลไซเมอร์ได้ค่ะ และพิเศษสุดๆสำหรับผู้ที่ชมคลิปนี้นะคะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ลงทะเบียนรับส่วนลดสำหรับผู้ที่ใช้บริการครั้งแรกที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเท่านั้นนะคะ ครั้งหน้าเราจะมี Tips and Trick ดีๆอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย